เฉลยแล้วพระเอกหน้ามนไม่ต่อสัญญาช่องสามผันตัวเล่นซีรีส์วายค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็น Talk of the Town สนั่นโซเชียลเมื่อเจ๊หมอยร้อยแปดได้ออกมาให้ข้อมูลแซ่บเวอร์ค่ะ เกี่ยวกับพระเอกหน้ามนขวัญใจแฟนคลับว่าไปได้ยินจากวงในมาว่าพระเอกหน้ามนของทางช่องสามเพิ่งหมดสัญญาไปหมาดๆแถมไม่ใช่หนึ่งมีถึงสองหมด passion ไม่ต่อสัญญาบ้านเก่า พร้อมตีปีกท้าทายฝีมือการแสดงที่ปังกว่านั้นค่ะ ทั้งคู่กำลังจะพลิกบทบาทครั้งใหญ่มารับบทคู่กันในซีรีส์วายชื่อดัง ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ นี่เตรียมพายเรือจิ้นแล้วค่ะ บอกได้เลย ล่าสุดทางเจ๊หมอยร้อยแปดออกมาเฉลยแล้วว่า พระเอกหน้ามนที่พูดถึงเป็นใครกันนั่นก็คือออกัสวชิรวิทย์นั่นเองค่ะ ซึ่งสรุปพระเอกหน้ามนหมดสัญญาวิกสามมาเล่นซีรีส์วายคู่ก็คือออกัสประกบคู่กับน้องแม็กนั่นเองค่ะ ในซีรีส์เรื่อง Addicted รักร้ายในเสพติดเวอร์ชันไทย และน้องการันตีเรื่องเลิฟซีนแซบเวอร์ค่ะ